ทุกคนด้วยนะผมนะ วันนี้ก็จะมา รีวิว add-on ที่เรียกว่า SCP นั่นเองนะปรับโหมด Survivor นะ add-on นี้นะจะเป็นเกี่ยวกับ เอส ซี นะส่วนไอ้พวกนั้นมันไม่ใช่นะอันนี้ทั้งแปลก Star Wars เห็น Star Wars อันนี้ก็จะเป็นชุดของ Star Wars นะ ลองดูชุดสิโอ้โหอย่างเท่ทำไมตัวมันตีเตี้ยอย่างวะ พูดได้ ก็จะมีดาบนะไอ้ตรงนะแล้วก็จะปนผสมผสานด้วยกับเอ่อ เรียกว่าอะไรนะ ไอ แอดเวนเจอร์นั่นแหละ นะ อะไร อ่าแล้วนี่ก็ ปัตเตอร์มันเกี่ยวอะไรกับ เอส พี ด้วย นั่นแหละ เอา เฮ้ยเดี๋ยว <laughs>
Oh God, what the hell is that?
นี่ ค่อยๆเดินไปแบบช้าๆอ๋อดูเทคโนโลยีเป็นไง ไม่เข้าเอาแต่เราเอาเดินไข่แป๊บนึง วัดดีกว่า โอ้ย ฮักพัตเตอร์นี่ ฮะ ฮักพัตเตอร์ทะลุ โอ้ ตบหน้ากากสไปเดอร์แมนด้วยเหรอเนี่ย กระสุน ยอด โอ้ดูเทคโนโลยี นี่เป็นชุดแรกนะโอ้โห น่าจะรีวิวอีกยาวเลย เอาแถวแรกก่อนแล้วกัน มา ขึ้นตรงนี้ไปเลย เอามืดแล้ว หนึ่งตัดแป๊บหนึ่ง โอเคมาละ
What the hell is that?
ตัว
Oh God, what the hell is that?
มันไม่เห็นแล้วนะ ตัวแรก What เอามังกุสมันมาจากไหนเนี่ย ฮะ เดี๋ยว มังกุสมันมาจากไหน เอ็งไม่เกี่ยวเอ็งไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว จงรับพลังของ ไอรอนแมนไป เอามังกุสเลย
Hello?
โอ้ทหารทหารเอามันทหาร มันทหาร ทหาร เอาไงทหาร วันนี้ทหารมาแล้ว แล้ว
What the hell are you? Hello?
ทำไมมันช้าได้ขนาดนี้
This place is so fucking crazy.
ใครมันพูดอะไรวะ
Oh God.
อันนี้โอ้นักโทษ นักโทษเจอ impostor ต่อมา นี่อู
Hello?
แล้วเสียงอมองอาร์ตมันมาอย่างไงนะ
Hello? Who the hell is that?
แล้วใครมันพูดอะไรวะเนี่ย What S P S C P มา
Hey! Hey!
ทหาร
Hey! Who the
เอาเสียงดังไปแล้ว
Stop right there!
โอ้ตัวไฟ
Can we hurry up and find a bathroom? Seriously.
อันไฟอ้าวไม่บล็อก ไม่บล็อกรถเผา
Flash before my eyes. Now it's time.
อ้าว
What? Stop right there!
ตัวไฟอยู่ไหนนี่ไงตัวไฟ
Can we find a bathroom? Seriously.
ไปก่อนแล้ว
Can we can we hurry up and find a bathroom?
โอเค
Seriously.
โอเคนั้นบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มาดิ โอ้ยเราจะเสกไม่ได้มองทำไมเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่จับโอ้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 เจ้าหน้าที่จัดการหน่อย จัดการมันหน่อยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ โอ้ยโอ้ย เอส ซี เก้าสามเก้า อัดดูไฟ เอส ซี ไฟ เอส ซี ไฟไม่ไม่โรงงานโรงงานโรงงานผมโรงงานผมไอ้นี่มันทำมาจากอะไรเนี่ย
Who the hell is that?
อย่าเข้ามา โอ้โรงงานนี้มันทำมาจากอะไรวะเนี่ย ห้านาทีละ
Hello? Can we can we hurry up and find a bathroom? Seriously. What? It's a good sign.
อ่าคลิปนี้อาจจะ
Who the hell is that?
นิดนึง มาเด็กทารก วัด ไอ้นี่มันทำอะไรได้ ฮะเดี๋ยวโอ้ โอ้ย อ่ะอ่ะ S I S V P S V P K ตายแล้ว อ่ะโอ้ย มันยาม คนรักษาเรา น้ำแยกยามเยอะโอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย S C P ห้าศูนย์ ศูนย์ห้าแปดเอ้ยจ้ะให้ห้าแปด S C P อะไรกันเนี่ยช่วยเจ้าหน้าที่ก่อนเจ้าหน้าที่โอ้มีโอ้เจ้าหน้าที่มีปืนด้วย ต่อมา นี่ตัวของด็อกเตอร์ นี่โอ้ โห โอ้ นี่มัน เอส ซี พี พระเจ้า เออติดไฟไปซะพระเจ้า ติดไฟไปซะ เจ้าหน้าที่ เออ ไอ้อาโอ้โห ไอ้อา เจ้าหน้าที่อย่ายิงผม
Find the bathroom.
ชุดแตก วายไม่
What?
โอ้โห
It's a good song.
บรรยากาศแล้วต้องใส่ชุด netherite แล้ว
Can we hurry up and find the bathroom?
มา ชุด netherite
Now it's time to die. What? It's a good song.
ถุงมือไอรอนแมนอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ย ผมคิดว่าผมผมคิดว่าจะมารีวิวแบบ game mode หนึ่งดีกว่า
Now it's time to die.
เพราะอย่างนั้นผมโดนนี่ฟันตายแน่
What? It's a good song.
โอ้โอเคโอเค มันมีใครก็ไม่รู้ ตัวอะไรอีก อันนี้อะไรอ๋อไอ้หนวดปลาหมึก <laughs> พระเจ้าพระเจ้า โอ้อย่าไปยุ่งกับพระเจ้าเถอะ ไป โอ้ย ไอ้นี่ก็พังอีกให้มัน เจ้าเอ้ย แบบ game mode หนึ่งเนี่ยแหละ
Can we can we hurry up and find the bathroom? Seriously.
มา โอ้ ไอ เอส พี หน้ากากอันนี้มันมาไม่อีกมาไม่เลิกเนี่ย นี่ นี่ตัวอะไร อ๋อเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ไปแล้ว เดี๋ยว เฮลิคอปเตอร์ เดี๋ยวเฮลิคอปเตอร์มันไงต่อ อ๋อมันปล่อยได้ทันทีออกมา เฮลิคอปเตอร์มาช่วยแล้ว ว้าว นี่เราจะเรียก เฮลิคอปเตอร์มา เฮลิคอปเตอร์มา ตัวไหนเอ่ย ตัวไหนโอ้ ตัวตัวสอนตัวแค่ วิ่งวิ่งมันสู้กับเจ้าหน่อยครับ โอ้
Designated nine survivors are advised to stay in the evacuation shelter or any other safe area until the unit has secured the facility.
โอ้ โอ้ โอ้มัน ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลย ใครมันพูดอะไรเนี่ย
We'll start escorting personnel out when the escaped S C Ps have been recontained.
โอ้ แต่มันเสกเลยไม่ได้แล้วเนี่ย โอเคเรามารีวิวกันต่อเดี๋ยวผมขึ้นโอ้นั่น อันนี้จะเป็นปืนอะไรขึ้นปืน ปืนอะไร นี่หนึ่งจุดสาม ก็เอาหมดเลยหมดหมดเลย มาแถวสุดท้ายแล้วโอ้ เออไม่ใช่อ๋อ ถ้าเอถ้าเราอยู่ใกล้มัน ใครมันยิงวะ ถ้าเราอยู่ใกล้มันมันจะเพิ่ม ไอ ไอ มีปั๊บ ไอเขาเรียกว่าปั๊บเนี่ยนะฮิวเลือด ก็อันนี้ อ๋อไอชายชกา ก็เด็ก เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ โอ้อันนี้อะไรเนี่ยโอ้ศูนย์เก้าหกศูนย์เก้าหก
Happiness to remind us that the facility, the M T F unit Eta ten,
โอ้ โอ้ อะไรไม่มีอะไรทำไม
several
เอาเนี่ย
The sweep operation is supposed to be
เก้าหก
Foxtrot Unit one ten
เก้าหก เอาไงศูนย์เก้าหก
Survivors
คุณ
to be
ผมขอลายเซ็นหน่อยได้ไหม
shelters and abide by the assigned protocol.
ขอลายเซ็นหน่อย
When the unit
ขอมือก็ได้
S C Ps are recontained, the staff will go through a series of tests to determine conditions in order to be evacuated.
ขอลายเซ็น หน่อยดิ มันโมเดล เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 เอาเอา แฟนโอ้